นะคะพี่สาวมารับแทนค่ะ แล้วก็ฝาก เติมน้ำมันรถให้พี่เขยด้วยค่ะพี่เขยขับรถมานะคะเป็นค่าน้ำมันรถด้วยค่ะ รายการสุดท้ายนะคะ รายการสุดท้ายอันนี้มอบให้กับลูกชายคนเดียว ที่เป็นคนดี คนเก่งคนหล่อของแม่ชื่นใจที่สุด เท่ากับตอบแทนบุญคุณลูกที่เกิดมาไม่เคยนำเรื่องร้อนใจมาให้ลูกเลยตี 3ตี 4ไม่เคยต้องมีรถพยาบาลวี่วอยวี่วอมารับตัวไปเข้าโรงพยาบาลนะคะไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ไม่เล่นการพนันไม่เคยมีเรื่องร้อนใจเข้าบ้านขอบใจลูกมากๆนะจ๊ะ รับลูกชายคนดีของแม่เป็นคนดีแล้วก็คนเก่งแล้วก็คนหล่อมีคนบอกว่าลูกชายหน้าเหมือนนาวินต้า ชื่นใจนะคะ การที่เรามีลูกดีเนี่ยมันโชคดียิ่งกว่าถูกรางวัลที่หนึ่งเป็นเรื่องจริงค่ะเอารางวัลที่หนึ่งมาแลกก็ไม่ยอมนะคะนะจ๊ะ จบ